ผู้กำกับ Turning Red คอนเฟิร์มมีตัวละครได้แรงบันดาลใจจาก BTS ทันทีที่ชาวอาร์มี่ได้เห็นวงบอยแบนด์ในแอนิเมชันพิกซาร์สุด cute อย่าง Turning Red ก็อดคิดไม่ได้ว่ามีตัวละครหนึ่งที่คล้ายกับจีมินจาก BTS โดยล่าสุดผู้กำกับอย่างดอมิชียืนยันว่าวงบอยแบนด์ในภาพยนตร์ได้รับแรงบันดาลใจจาก 2PM Big Bang รวมไปถึงวง BTS ที่มีส่วนสำคัญในการทำให้ตัวละครเหล่านี้เป็นรูปเป็นร่าง สมาชิกวง Four Town ที่ว่านี้ชื่อแทยัง หนุ่มน้อยผมบลอนด์ที่ทำมือเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจที่มองรวมๆแล้วทำให้เหล่าอาร์มี่อดนึกถึงจีมินไม่ได้จริงๆ Ryan Reynolds ชวนแฟนๆ มาฟังเพลงของ Stray Kids เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา Ryan Reynolds ได้ลงสตอรี่ใน Instagram ส่วนตัวของเขา โดยเป็นแฮชแท็กสั้นๆว่า Ordinary ซึ่งเป็นมินิอัลบั้มชุดที่ 6 ของวง Stray Kids แฟนๆ หลายคนอาจจะรู้แล้วว่า Reynolds เป็นแฟนวง Stray Kids อยู่แล้ว นอกจากนี้เขายังเคยได้สัมภาษณ์ Stray Kids ในรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์ Free Guy อีกด้วย ตอนนี้ Stray Kids กำลังจะกลับมาโปรโมทอัลบั้ม Ordinary และเพลง Maniac หลังจากที่สมาชิกวงเพิ่งหายจากโควิด SpiderMan จะมาโผล่ใน Morbius หรือไม่ ผู้กำกับ Morbius อย่าง Daniel Espinosa ได้ให้สัมภาษณ์กับ Cinema Blend ถึงประเด็นที่แฟนๆ วิเคราะห์กันเกี่ยวกับคำถามที่ว่าจะมี SpiderMan ในจักรวาลของ Morbius หรือไม่ Espinosa ตอบอย่างมั่นใจว่ามีแน่นอนในโลกของ Morbius ต้องมี SpiderMan ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ในจักรวาล Marvel เราสามารถมีตัวละครที่ซ้ำกัน แต่แตกต่างกันในบางจุด มันอาจจะไม่ตรงตามที่ Marvel Cinematic Universe ได้ถ่ายทอดออกมาทั้งหมด แต่ก็มีส่วนที่ตรงอยู่ นอกจากนี้เขายังพูดถึงพิษแมงมุมที่มีอยู่ในทุกๆจักรวาล ซึ่งทำให้จักรวาลนี้อาจมี SpiderMan หรือ Spider-Woman ก็เป็นได้ ตอนนี้แฟนๆจักรวาล SpiderMan ของ Sony ก็มีการตั้งคำถามมากเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของ Morbius และ SpiderMan ซึ่งเราก็อาจจะยังไม่รู้แน่ชัดว่าตัวละครตัวนี้จะอยู่ใน Multiverse ไหนของ SpiderMan กันแน่ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วน้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ